ของเท้า เดินตีนเปล่า ต้องเอาลูกชิ้นมาแลก ของเท้า ต้องซื้อ ลูกชิ้นให้หมาแดกกับหมาเข้ารองเท้านี่ เดินตีนเปล่า มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี มันนั่นมันหันหน้าหนี ต้องเอาลูกชิ้นมาแลก เดินตีนเปล่า มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี มันนั่นมันหันหน้าหนี ต้องเอาลูกชิ้นมาแลก